การประเมินผลการปฏิบัติงาน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนสวายวิทยาคาร ประจำปีการศึกษา 2565 นางสาวสรชา รชตธนวัน เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2544 อายุ 21 ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ 89/6 หมู่ 15 บ้านเทพสัมพันธ์ อำเภอแคนดง ตำบลแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาชีววิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คุณครูพี่เลี้ยง ชื่อ นางสิริการ วายโศก หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบในรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นม.5/1 5/2 และ 6/2 รับผิดชอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับความงาม ระดับชั้นม.2/4 รับผิดชอบในรายวิชา IS ระดับชั้นม.4/1 4/2 และ 4/3 ร่วมกับครูพี่เลี้ยง ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ร่วมกับคุณครูสิริการ วายโศก และคุณครูสุดเฉลียวสำคัญยิ่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เป็น 5 หน่วยการเรียนรู้สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งเป็นแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งจะเน้นให้ผู้เรียนได้กระทำด้วยตนเอง และได้ใช้กระบวนการคิด ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และหลักการจัดส่งแผนการจัดการเรียนรู้ จะจัดส่งในรูปแบบออนไลน์ เพื่อลดการใช้กระดาษภายในโรงเรียน ข้าพเจ้าได้สร้างสื่อใบงานในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Google Sheet ให้นักเรียนได้สามารถฝึกทำหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอนได้ และข้าพเจ้าได้สร้างใบความรู้เพื่อความสะดวกในการทำงานของนักเรียน และเพื่อให้นักเรียนสามารถทบทวนความรู้ได้ โดยจะจัดส่งในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทาง LINE หรือแอปพลิเคชัน Facebook มีการสร้างสื่อ PowerPoint เพื่อใช้ประกอบการสอนในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งสื่อจะเน้นการใช้สีสันสวยงาม ไม่น่าเบื่อ มีกิจกรรม Think Pair Share เพื่อนคู่คิด ช่วยกันสรุปผลการเรียนรู้เป็นคู่ และร่วมกันอภิปรายสรุประดมความคิดจากสมาชิกทั้ง 4 คน และสรุปองค์ความรู้ลงในกระดาษโปสเตอร์ และนำเสนอในรูปแบบ Gallery Walk มีแล็บปฏิบัติการทางชีววิทยา ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่จะทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้เรียนรู้จริงร่วมกับเพื่อนๆภายในกลุ่ม การวัดและการประเมินผล ในระหว่างเรียน ข้าพเจ้าได้มีการประเมินด้านทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านสมรรถนะสำคัญ และหลังการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบกลางภาคและปลายภาค เนื่องจากโรงเรียนสวายวิทยาคาร มีการรณรงค์เรื่องการใช้กระดาษ ข้าพเจ้าจึงมีการวัดผลและประเมินผล การสอบกลางภาคและปลายภาค โดยใช้การสอบออนไลน์ ผ่าน Google Form แทนการใช้กระดาษ ข้อดีคือสามารถสรุปคะแนนได้รวดเร็วมากกว่าการตรวจคำตอบจากกระดาษคำตอบ มีการสอบวัดความรู้ระหว่างเรียน โดยใช้โปรแกรม Quizizz ซึ่งจะทำให้นักเรียนรู้สึกสนุก และได้ทบทวนความรู้ มีการสอบแล็บปฏิบัติการทางชีววิทยา ซึ่งจะเป็นการสอบแบบรายกลุ่ม ให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนการสอน โดยประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ซึ่งในที่นี้ ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนของข้าพเจ้าใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Canva ค่ะ และหลังจากที่มีการวัดและการประเมินผล ทั้งการสอบกลางภาคและการสอบปลายภาคเสร็จสิ้น จะนำคะแนนทั้งหมดมารวมเพื่อจัดทำเป็นเล่มปพ.5 เพื่อที่จะรายงานผลการเรียนต่อไป 2. ด้านความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน ยกตัวอย่างเช่น ข้าพเจ้าและครูพี่เลี้ยง มีการจัดการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน เพื่อปรึกษาหารือร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งตอนที่อยู่ในโรงเรียนและตอนที่อยู่บ้าน ร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้แก่ผู้เรียน และข้าพเจ้าได้ใส่ผ้าไหมทุกวันศุกร์เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ผ้าไหมของชุมชนบ้านสวาย และสามารถนำวัฒนธรรมของชุมชนนี้มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนได้ 3. ด้านการปฏิบัติหน้าที่ครูและจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะปฏิบัติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างเต็มความสามารถด้วยวิธีการที่เหมาะสม ข้าพเจ้ารักและเมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนของข้าพเจ้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้ายอมรับในความแตกต่างของผู้เรียนทางด้านเพศ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม และระดับการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างเต็มศักยภาพ นำแนวคิด เทคนิควิธีการ หรือความรู้ใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา และจิตใจ มีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนทุกข้อ ข้าพเจ้าศรัทธาและซื่อสัตย์ สุจริต และข้าพเจ้าได้รับผิดชอบต่อวิชาชีพครูอย่างเต็มที่ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอขอบคุณค่ะ